สาม สอง หนึ่ง <laughs> เป็นที่อะไรมาดูกัน สวัสดีวัยรุ่นภูซอน เนี่ย ลูกค้าก็เอามาให้เช็ค มันมีอาการรวน ดับบ้างเดินเบาสูงบ้าง ทีนี้ตัวนี้มันก็เสียบเช็คไม่ได้นะครับ เสียบเช็คด็อกเตอร์ไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า มันเป็นที่ MAP sensor ไหมเมื่อกี้ มันก็รวนนะทีนี้ ลองเปลี่ยน MAP sensor กันดู อ่า เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวนี้มันลูกค้าซื้อติดติดมากับเรือนนะ นี่มันรวนๆอ่ะ ภาษาใต้ว่ามันมันอื้อเครื่องมันอื้อ <laughs> บางทีก็ลักดับ ทีนี้ผมก็ให้เอาไอ้นี้มาให้เอาไอ้แมป ของบังลมเนี่ยติดรถ นะ แล้วเดี๋ยวเราเราลองใส่ดูว่า มันจะ ดีขึ้นไหมให้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะผมจะใส่เข้าไป อันนี้เราก็ใส่ตัวเก่าไปแล้วนะอ่าตัวนี้ยังค้างอยู่ นี่เราจะมาลองดูว่าอาการดีขึ้นไหมบางคันนะมันเป็นที่แมปพวกนี้มันรวนๆ ขันให้แน่น อย่าลืมเร่งดูด้วยนะครับมันดีดมาเลยปกติไหมโอเคทีนี้เราก็เสียบ ปลั๊ก แล้วมารอลุ้นกัน อ่ะมารอลุ้นกัน <laughs> ว่าจะได้ไม่ได้หรือว่าจะรวนกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นแมปติดรถ นะลองดูก่อน สาม สอง หนึ่ง <laughs> แต่ก็จะเป็นปัญหาของบังลมปกตินะครับ หอบ ไม่หอบก็รวน แต่ตัวนี้ อาการก็ดีกว่านะครับเร่งอะไรดีกว่า ก็สรุปว่าแมปมันก็ รวนๆนะ ทีนี้ก็ใส่แมปตัวเดิมเข้าไป แต่พวกบังลมอ่ะถ้าว่ามันอยู่ที่แคมด้วย ถ้าแคมมัน พอแคมตัวที่วิ่งได้วิ่งแรง มันก็เสือกหอบแบบเนี้ยแต่เมื่อกี้แมปตัวนี้มันไม่หอบ แต่มันอื้อดับไปนะครับ ฉะนั้นก็ ถ้าอาการแบบนี้ก็ลองเช็คที่แมปดูเนาะก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ